ลา ลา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  ลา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  เฮ ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายบอดีละขายหีไปนำมีเงินมีครับซื้อให้ซื้อนามีให้มีนะย้อนหานี่นี่ก็ย้อนหีนี่ละย้อนหีนี่ละคนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะแต่หีเหม็นนะคะ ป๊า ด มาสะอ่อนคนแต่เอาขอเสียคนโสดหน่อยเร็ว <laughs> โอ้ยเขาก็สิหูจักมาคอดผู้ให้หลายปานนี่ มาห้องแหวกแหวกกันเถอะเพราะได้คิดว่าผู้ให้มาดังไว้แท้ เออ เอาขอเสียงพี่น้องน้ำคุณแน่เร็ว อัดซุ่มบ่ห้องแสดงว่ามาแต่น้ำยืนนี่นี่เนาะ แจ้งแน่เด้อมาเบิกแต่บ้านเพิ่นไหลเด้อ มาเป็นผู้เอิดผู้ไก่ค่ะอีแม่ค่ะนี่ล่ะค่ะผู้ซ้อหมอยโออันผู้ซ้อไอหมอค่ะ ไม่ได้เรียนจบปอตีปอโทดอกค่ะเป็นอสม มีเงินค่ะได้เปิดคลินิกสั่งผู้ใดก็จะฉีดยาให้มันตายเบิดโลดนะ เมื่อวานนี่เด้อพี่น้องเอ้ยไปหยอดไส้อาเบดนี่เพื่อนไม่ใหญ่ห้องแหวกแหวกอยู่นี่แหละ เดี๋ยวไปเอาติ๊บกับคอดไข่ข่อยก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ อัน กินเหล้าบ่ได้ค่ะพี่ผู้หญิงกินเหล้าบ่ได้ค่ะมาสีหีเหม็นค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แจ้แจ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สี่สิบบาทเอาซ้ำนี่แหละ เอาโดนเล็กทอง <laughs> เดี๋ยวจะเปิดคลินิกล้อหมอเกินหมอไงนี่แห้งไม้แง้มไหนดิคัดคลินิกบ่สะอาดบ่เรียบร้อยนี่จอมให้ผู้ซอยหลดจะว่าเป็นอีหยังเงือดคักเงือดเนแต่ละมือของข่อยนี่จะคอยว่าเจออีหยังแน่โอ๊ยตายแล้ว จากมอกแล้วเนาะนี่
ย่างไว้ไว้ก็ดีนะอีผีกินจีนมันนี่ก็ได้ ไปใส่มาใส่บ่เคยเฮ้ยบ่ทันอกทันใจ มันค้างหาแม่มันยังกระรอกกระเดียวใช่บัดนี้ เงียบ มึงเป็นหยังมึงเป็นหยังกูถามมึงกะขากดู
ว่ากันยังว่าคนเจ็บท้อง
บ่เมื่อนตาแต่ห้องน้ำอยู่โรงพักนั่นสามห้องน้ำบ่ไหลแล้วฮะน่ะ
ห้องน้ำกับไปยังโรงพักเพียงแต่แต่โหโมงแรงพูน่ะ จะเจไปขี่ใส่ไว้เพราะว่าหลังเวทีก็มีแต่คนจอดรถ ไปรีขี่ยกข้างรอรถเขาจะได้จะเปิดประตูออกไม่เห็นด่าคอย
มึงก็ไปหาสิ่งหาซอบนั่นสั้นแล้ว มึงไปหยังนี่มันเป็นหยังมึงเจ็บท้องอีหยัง
พยังว่าจีออกลูกนะ
ย่ามไปหาแม่แห้งบ่เคยเอิ้นแม่ไปน้ำจ้า เทียบัดย่ามเจ็บท้องจะออกลูกมาหาหมอขันแม่บ่พามากับบ่มามึงจะมามาหาหมอมันลำบากจังก็มาไปหาออกน้ำพ้นหั่น
ว่าคือข่อยเป็นง่วหน่อยเนาะ
กูสั่ง
ปาโตมึงเนี่ยเอา
นี่
พี่น้องอำเภอบันบะไทยองค์จักเทียแหม่เอามาหลายแค่
อำเภอหยังบ่ทายองค์
อำเภอบะไทยองค์
ไม่หยังอำเภอบ่ทายองค์
น้ำคุณ
โอ้ยอีภาคมันก็จะไปหาว่ากับเพิ่นมันไม่ที่มาจะไปมันเป็นสื่ออำเภอเพิ่น
ตีก็
ประทายองค์จังไดอีนี่
เอากับบะไทยองค์อาจจะน้ำคุณเท่านั้นตัว
ป้าดจะสมาหลายผลหลายเหลือแต่คนก็ได้มึงถ่าแม่อยู่นี่จากอายพี่น้องน้ำคุณเพิ่นแน่นี่ มาตาน้ำยืนผลก็มี เงียบ เอ๊หลังแหวนพระท่านได้ซื้อกูได้ใส่จักบาทซ้ำเด้อนี่
สวัสดีพี่น้องป้องไปนะคะสสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะคะ
แม่มึง ปาด
เมื่อนี้หมอมาเปิดลานแต่เศร้านะคะสวัสดีพี่น้องสองคนค่ะ
อุ้ยหมอกับเป็นขี้เอเตอร์
ค่ะ สวัสดี creator มือใหม่ด้วยนะคะสวัสดีเชฟกระทะห้างค่ะ
ไปเขากล่องน้ำเล้าใจหน่อยก่อนค่ะ
สวัสดีสองวิวค่ะ
เออเข่ากล่องน้ำเนี่ยค่ะ
อันมาแพงเงินไปร้านอื่นนะคะร้านนี้บ่รับแพงเงินค่ะ
เอาแพงเงินจังไดฮะนี่
ว่าเห็นบอกค่ะป้ายติดอยู่หน้าคลินิกนั่น
ติดว่าจังได
ห้ามเรียอะไรหน้าคลินิกนั่นน่ะ
พวกฉันบ่ได้มาแพงเงินจ้า
เอาไม่หยังสั่น
ว้าย ผู้ตายแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเยซูพระอีหงางพระสังกัจจาย
ภาคกระเทยแห่งหลายคัก
ป้าดอีหลา หมอคลินิกนี่คือเลี้ยงหมาตัวใหญ่แท้
เอ้ยหมาพันยังนะ
พัดที่เขาใส่เสียให้มันย่ำหนาวหนาวแม่มันกัดคนบ่นี่
ตี
มี นั่น คุณหมอไปใส่เนาะคือปล่อยหมาไปตัวใหญ่แท้
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องคะขอลงไหลไว้สมีก่อนนะคะขออนุญาตเหยียบปากคนก่อนนะคะ
เอา
ใส่มา
เช
อุ้ยบ่แม่นหมา
ฮะ
คนตอนนั้นมันคือหมาที่ซื้อ
แป๊ดจะได้จังท่วงกูว่ากูคือหมาบ่เบิ่งเจ้าของแต่งตัว
ไปหยังค่ะ
กวนบักอือตกรถอีปอบ
อุ้ยตายอุ้ <laughs> คุณหมอติคานี
ผู้ช่วยหมอค่ะหรือเรียกสั้นๆอสม
อ๋อผู้ช่วย
ค่ะ
หวัดดีค่ะ
กองไว้นั่นแหละ
ฉันฉันพระ
เป็นอะไรมา
ลูกสาวฉันมันเจ็บท้องค่ะ
เจ็บท้องทำไมไม่เข้าห้องน้ำไปขี้ออกก็หายเจ็บแล้วนั่น
ค่ะ มันไม่แม่นเจ็บท้องจังสันค่ะคุณหมอมาตรวจมาเช็คเบิ้งค่ะ
เป็นอะไรมาน่ะนะ
ยับ ยับไปยี่หลาย
โดนซี่มาค่ะ
ก็เป็นซะอย่างนี้แหละ บัตรซอกลูกเลี้ยนวาสนาเลี้ยนคู่เลี้ยนสถาปนิกบัตรสิป่วยสิตายสิเก็บสิตายมาแลนมาหาหมอ เมื่อไปอยากจะมาส่งลูกเลี้ยนหมอเลี้ยนแพ้ผลอีปอบเมื่อกระหูจะมาสิเก็บสิป่วยเดี๋ยวนี้
อ้าวก็มีแต่คนเรียนหมอเหมือนว่ามีคนเรียนครูไปสิสอนนักเรียนเนาะ หมอติค่ะนี่
หมอค่ะ
คือว่าบ่มอไทยแท้
หมอรถบาดน้ำคุณบอกพ่อมวนก็คุยอีก
โอ้ย ว้าย จัง
เอา สมาธิห้องแห้งแท้
คุณ คุณหมอขาจะไปเอ้ยถึงเพลิน
เอาบ่ได้ถึงไผ่นะคะบ่ได้ได้ออกสื่อเลยค่ะ
ให้เว้าจะค้ำเนี่ยค่ะ
มาจากไหนคะ
จงไปสิแตกเขาว่าแฉมาว่าบ่วันแท้ คนในเก็บทองเนี่ยแท้ที่สิมารักษาคนน่ะห่วย
เอาเก็บห้องนั่ง เบียด
หมอ
ข้างพ่อข้างแม่ไม่อยากข้างแค่ตอนนี้
หมอเยื่นอย่างมากว่าหันนี่
อีห่า
เอาขึ้นมาเก็บพ่อกับเก้าอี้ค่ะ
เอาไม่เห็นอย่างหันนี่
อาบาดพ่อผ้าแบกแลนติดเก้าอี้ เก้าอี้เขากระนั่งเขาตัว
ป๊าดมาโดดลงไปตาสูงเถอะ
ขึ้นมานั่ง
ลูกฉัน ลูกสาวฉันมันสมบุกสมบันคืออย่างเนี่ยเด้ค่ะ
วุ่นวายกันพี่น้องจังสิไหลมีควัดไข่มาเนี่ยคอยเริ่มศูนย์เลยจะเป็นว่าเป็นอีหยังเงือดก็หมด เดี๋ยว มึงเฮ็ดหยัง
เอากับหมอบอกนั่งกันนั่งมาได้ตัว
มันบ่ได้นั่งจักเสีย อีแห่นี่วุ่นวายทั้งเมียทั้งลูกคักแซะ
ลุกขึ้นอีนี่ก็โอ้ยอีหลา เข้ามาถือขี้นิกแล้ว
นี่
คือแค่ไหนเนี่ยบ่เขาจะมาตายค่ายี่นี่ติแม่
บอบอบอสมบุกสมบัตินั่นสิล่ะคุบรุนแรงเสียมันจะออกลูกง่ายบ่ได้เบ้งยาก
นั่งมองนี่
ขันเมื่อว่ายินกินนารีไหลมันเบ้ง
กูบอกให้นั่ง
นั่นน่ะ คุณหมอคะ
อะไร
เบาๆนะคะ เงียบ
เบียด มันแข้งพ่อแข้งแม่ไม่อยากแค่เรานี่กูจะเสียไปนี่ตายทั้งแม่ทั้งลูกได้ล่ะ
คุณหมอ ขอเวลานอกนะคะ
มันหยัง
มีแขกมา
ไผ่มา
เออแขก
แขกใส่อยู่นี่เขาอยู่อีสานเขาไม่มีผู้ใดขายแผ่จะคน
โอ้ยมันเป็นแขกแนวนั้น
โอ้ย แขกเขาเรียกอาคันตุการนะนะหมอคือเปลือกแขกค่ะ
อ๋อเขาแม่งหยังล่ะ
เปิดงาน
เอาขอเชิญค่ะทีมงานพระเอกหนุ่มเสียงกระเวกอีกวีรศักดิ์นะคะพระเอกไก่กนกพลพระเอกหนุ่มเสียงพิเศษเขตศิลสิทธิ์พระเอกแม็กซ์สุริยาพระเอกท็อฟฟี่เอกดนัยน้องไซมอนประกรณ์น้องดนธนาดลนะคะน้องไอซ์ธนวัฒน์ค่ะ
อืม อืม อืม
พระเอกโคกเกียรติศักดิ์พระเอกเบนซ์สุกลวัฒน์นะคะน้องเอ็กตร้าชินราชพระเอกแม็กนวพลน้องบอยเสียงวิหกพระเอกโอ๊ตฉลองชัย
อัน
น้องเบิร์ตนครินทร์น้องต้นไผ่นฤบดินทร์แล้วก็น้องแซกเกรียงไกรน้องยูเรียเสียงวิหกน้องก้อนเมฆน้องเวฟธีรวิทย์ค่ะอันนี้คือทีมงานพระเอกของเฮาแล้วก็ยัง
อัน เดี๋ยวอย่าเฝ้าต่อค่ะ
ฮะ
คือพระท่านหอดสงกรานต์คือจะพากันถือครูลงไปเล่นน้ำ
บ่แมนถือขูลงไปเล่นน้ำ
ตี
เรายังสิมีพระเอกน้อยมาสมัครไม่ได้เสผู้จัดการใหญ่เป็นผู้เชิญเพิ่นผู้จัดการใหญ่จะออกมานี่จะไปลินลี่ยุหัน เออผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ
ผมผมผู้จัดการใหญ่หมอลำอลังการโชว์ครับ
หมอลำแฟนคลับ ดอทคอม และอนาคตก็จะเป็นหัวหน้าวงหมอลำอลังการโชว์
พี่น้องครับมื้อนี้ท่านสสสมศักดิ์บุญประชมหรือว่าท่านสสเสี่ยงร่วมกับหมอลำเสียงวิหกสีร่วมกันตั้งต้นผ่าป่าสามัคคีเพื่อที่จะได้บูรณะปฏิสังขรณ์ของศาลหลักเมืองบ้านเฮา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีขอแม่เด้อครับตอนนี้หัวหน้านกก็สิออกไปหาพี่น้องได้ครับ
มีมบาดที่นี่
ให้ขอเสียง
เออ
เอฟ ซี หัวหน้านกพงศกรนะครับ แต่มีขอแม่ต้องต้องร่วมกันรับทราบว่า ห้าม แย่งกันหอมแก้มพ่อใหญ่เสี่ยงไว้เด้อ <laughs> บอแมน เราจะใช้เวลาให้เร็วที่สุดนะเพราะหัวหน้านกสิขึ้นมาโชว์นะครับแต่ขออนุญาตว่าถ้าท่านใดจะถ่ายรูปคู่หัวหน้านกให้เรียนเชิญด้านหลังเวทีเพื่อนสียางฝ้าวเร็วแล้วก็จะได้รับเงินกับพี่น้องเพื่อจะได้ร่วมทำบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อโอเคตามนี้เนาะ
ค่ะจะได้ไปทั่วถึง จะได้ไปแห่ทั่วถึงเลยไปอยากให้ถ่ายรูปนะคะมันสิโดนนะเสียบักค่ะพี่ใหญ่แมนบอ
ถูกต้องครับ
หัวหน้านกด้วยใส่บัตร
ค่ะ
หัวหน้านกอยู่ทั้งข้างครับมากับท่านสส
ท่าน เอาท่านสสไม่ขึ้นมาบนเวทีเหรอคะ
เอาสสขึ้นแล้วครับเพื่อนสิผ้าหัวหน้านกในยาง
เอาเหรอ อ๋อค่ะ
รับบริจาคจากพี่จากน้องเพื่อความกระชับรวดเร็วไปเฮ้า
อ้าวเชิญที่พระเอกของเฮาลงไปเลยค่
ยุ้ม
หมดเวลาค่ะ
ะ เอาอีหยังเหมือนเวลาหยังบัด
นี่ฮะนี่แม่เนาะ
ฮะ
อันขอเตือนไว้ก่อนได้อพี่น้อง
หมด
เตียนว่า
ถ่ายรูปกับหัวหน้านกได้
เป็นยัง
ห้ามจับหำเล่า
เอาไปยังมันก็หวงคักแท้
ผัวกูนะยิบปอบ
เอาผัวมันก็เอาหมาเห็ดไว้
ไปให้ทีมพระเอกของเฮาไปหาพี่น้องให้ทั่วถึงมื้อนี้พี่น้องมาหลาย
เออ
เฮาก็เล่นแบบสบายสบายได้มื้อนี้สา
เล่นสบายอยู่แต่ว่าเดินทางมืออื่นกูบ่สบายเลยกู
เออ จากกิโล
สี่ร้อยห้าสิบโล
สี่โลตี
สี่ร้อยอีกแล้ว
เม
สิไปเดือดร้อนให้หยังสัตว์ว่าสุนอนบ่ได้ขับรถบัสจักเทีย
กูขับนี่แล้ว มึงหลับมึงบ่หูแต่ว่ากูเปลี่ยนขับกับรถบัสนั่น
สติ
มีจะว่าอีสานมาขับรถบ้าถอ
กูสร้างผู้ใดกูพาโค้งลุยโค้งเพื่อกูบอกเลย
อันหมอใหญ่มาย่ำเลยค่ะหมอน้อย
พุนราคาเก้าบอกเศร้าพุนราคาแต่ว่าเป็นอีหยังแม่นี่ เป็นอะไรแม่น่ะนะทำไมคอท้องใครอองปองเถอะ
เอา กะที่มีลูกจะจะของไงป่ะนี่
อ้าว มึงไปเฮ็ดทาไหนไอ้จะให้เด็กน้อยแล่นเข้าไปในหนีบานเอา
เฮ็ดทานี่แหละค่ะ
โอ้ยมันไปนางซักผ้าตี
มันสั่งบ่แบกกะละมั่งใส่เนาะ
เออ
เอาอย่างนี้
เอาจังไหน
ต่อไปเป็นการซักอนิจจา
เออ ซักอันนี้จะจะได้ค่ะหมอหนูบ้านตายค่ะ
เขาเอิ้นซักหยังก่อน
ซักเบ้า
สัว
ฮะ
กูว่าให้เขาแพงเงินแล้วก็ถ้าจังเหรียญต่อมาเหรอ
กะจังว่า
เนาะ
ให้เพิ่นให้เพิ่นย่างไปแพงเงินไปหอดกลางๆสักก่อน
เออ
เออให้
จงมึงว่าเรื่องทำบุญทำทานด้วย
ฮะ
ให้
จง
จงอ่างเบ้าเลี้ยงทำบุญให้พี่น้องบ้านเฮาฟังเนี่ยล่ะ
พี่น้องคะ
เออ
อานิสงส์ของการทำบุญ
อันนี้สองของการทำบุญเป็นแบบไหนเบาสุพจน์ฟังเบิ่งกันนะ โอ๊ย กูให้เบ้ากูไม่ได้ให้ค้างใช่ไหม
อันพี่น้องเห็นพระเอกลงไปรวยๆแล้วก็ทีมงานท่านนายกท่านนายอำเภอไปแพงเงินกับพี่น้องใส่รถด้วยกับพี่น้องมีหน่อยก็ใส่หน่อยมีหลายก็ใส่หลาย
ขั้นบอมี่เด้
กระปวดท้องอยู่คอใส่กระคูรถค่ะ คณะกรรมการเพิ่นสิไปขายเอาเงินแล้วก็มาทำบุญคือเก่าที่ตั้งต้นผ้าป่าคือเก่าล่ะค่ะ การทำบุญนี่เฮ็ดจังใดได้จังสั่นรถเด้ คือหนูนี่ค่ะ
แม่บัดนี้
มานางซักประวัติบัดนี้
บอกเพื่อแล้วบอกการทำบุญทำทานแล้ว
เออ
ต่อไปจะเป็นการซักประวัติคนไข้
ค่ะ
อายุเท่าไหร่
ฮะ
อายุหนูเท่าไหร่
สิบห้าค่ะ
ผัวล่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ค่ะ
เอามาไปเฮ็ดท่าไหนจะได้ผัวเท่าเถอะ
เอาก็เฮ็ดท่านี่ก็บอกเราดีค่ะ
อีห่ามึงเอ้ยจะมามึงเกิดมาสัวผสมเป็นลูกกูเนาะ
อย่างอีบัน
อายุสิบห้าได้ผัวห้าสิบกูนี่ห้าสิบเอ็ดได้ผัวสิบห้านี่
แม่เราจะของหีเขี้ยวอย่ากินเล็กน้อยเนาะ
เบิ่งตัวอย่างกูได้เปียง
เกิดวันที่เท่าไหร่
เออบานนี่ อีแม่
จ้า
ค่อยเกิดเมื่อใด
บอกหมอบอกได้ว่ามึงเกิดมือพร้อมหมาอีร่างออกลูกอยู่ข้างองค์
หนูเกิดวันที่หมาอีแดงออกลูกอยู่ข้างโอ่งค่ะ
อ๋อเกิดพร้อมหมา บ้านอยู่ที่ไหนนี่
แม่งบ้านนี่ แม่บ้านเฮาอยู่คุมใด
อยู่คุมวัด
อยู่คุมวัดค่ะ
อ๋อบ้านอยู่เมน
มันออกยุทธาตุได้ล่ะค่ะ
อย่าเถียงหมอหมอลงพื้นที่มาแล้วทาดกับเมนมาอยู่ข้างกัน พ่อชื่ออะไร
แม่นบ้านนี่ แม่
ฮะ
อีพ่อซื้อหยัง
กูจะจำได้ติมันหลายคน
ผู้สุดท้ายแม่ผัวเจ้าซื้อหยัง
แต่ว่าจำได้ที่แน่ๆผู้ทุไทยปีนี้คือดนธนาดล บอกไปเลยพอซื้อดนธนาดลมา
โดนธนาดลโอ้
พ่อชื่ออะไร
ปรึกษากับแม่อยู่ค่ะแม่ได้ผัวหลายคนค่ะสรุปว่าท่านใดแต่ว่าผู้สุดท้ายซื้อดนธนาดลเพราะว่าแม่ผัวหลายคน
อ๋อลูกกะล
บ่แมนค่ะฉันสี่บ่ได้เงินจะเสียค่ะไม่ใช่ฉันเสียเงินค่ะ
ี
จ้างสี่
เมื่อคืนนี่ก็เสีย
เสียแหละแม่แจ้งเนาะ นั่งรอก่อน เดี๋ยวหมอออกมาเดี๋ยวหมอมาตรวจ อันนี้เป็นป่วยเป็นไข้อะไรมาไหมนี่
ค่ะ
โอ้ยมือวันนี้อีฉันลืมบอกครับว่าอีฉันปวดฟันค่ะ
ปวดอะไรนะ
ปวด ปวดแค้ว
แค้วเป็นอะไร
ควย
หยุด มึงจะไปใส่ มึงกระมึงขอมาแค่นี้กูแล้วมึงสอบไปได้ง่ายๆตี
หมอคือโหดไล่แท้
นักรก อีนี่ ลูกอีกเทื่อนี่มึงได้ฝังหลังห้านแทบบอกเลย
อีห่าเนี่ยก็ย่านเป็นตาตายแต่ถ้ากูยังบ่ย่าน
สรุปเป็นอะไรกันแน่
ปวดแค้ว
แล้วแค้วเป็นอะไร
แค้วควาย โอ้
โธ่อีนี่ กูถามดีๆเสือกด่ากูควายสรุปแล้วมันแค้วคนหรือแค้วควายดูนี่
โอ้ยหมอคะ
อะไร
ภาษาอีสานบ้านฉันแค้วควยแปลว่าแค้วโยกแค้วคลอนแค้วปวดนะคะมันโยกค่ะ
อ๋อ อ๋อฟันโยก
ค่ะ
ขอโทษหมอปึก
จังสิกะกล้ามาเป็นหมอน้ำเขาเนาะ
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวหมอใหญ่เข้ามา
ค่
ค่ะ
หมอใหญ่มาแล้วจะได้ตรวจตรวจแล้วจะส่งเข้าโรง
ะ ค่ะ
อ่า
วุ่นวายจริงๆเลยนี่เก้าโมงแล้วหมอใหญ่ทำไมนานมาจัง
เออ